ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจ็บปวด เพราะว่าเขาไปมีมือที่3ไม่ว่าจะทิ้งคุณไปอยู่กับคนใหม่ หรือทิ้งคุณไปอยู่กับคนเก่าของเขานะคะมันก็เป็นความเจ็บปวดทรมานถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับมาถามตัวเองค่ะ ว่าเราจะอยู่ต่อหรือเดินจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะโค้ชเข้าใจความเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าโค้ชเคยนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะโค้ชรู้ว่าการที่เราไว้ใจใครสักคนเนี่ยวันหนึ่งเขาหักหลังเขาทรยศหักหลังเรา มันธรรมดาที่เราจะมืดมน มันธรรมดาที่มันมีหลายคำถามเข้ามาในหัวใจเราว่าทำไมเขาทำแบบนั้นกับเราทำไมเราอุตส่าห์รักเขาเราอุตส่าห์ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาช่วยเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำได้และทำหน้าที่เราก็คิดว่าเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สนใจแต่เขาก็ยัง ทำกับเราได้แบบนี้ มันเป็นอะไรที่ปัญหาโลกแตกมันเป็นอะไรที่เราไม่เข้าใจ มันเป็นอะไรที่ยากมืดมนถูกไหมคะนะมันเป็นเหมือนสมองเราโดนช็อกนะทั้งที่เราก็เป็นคนดี เราก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ทำไมมือที่3จึงสามารถเข้ามาในชีวิตความสัมพันธ์เราได้ แต่หลายครั้งหลายครั้งเรามักจะโทษตัวเองว่าตัวเอง ทำอะไรบกพร่องไป หรือสู้คนใหม่ไม่ได้ หรือสู้คนเก่าไม่ได้นั่นเอง เรามักจะโทษตนเอง การที่โทษตนเองทำให้เราจิตตกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าให้คุณกลับมาอยู่ที่ใจตัวเองก่อน แล้วก็ถามตัวเองค่ะว่าเราจะอยู่แบบนี้ต่อไปได้ไหม หรือเราจะ เดินจากไปแบบคนที่มีศักดิ์ศรี เพราะว่าเรามี2ตัวเลือกใช่ไหมคะ ตัวเลือกที่จะเดินจากไปหรือเลือกที่จะอยู่ตรงนี้นะ และ ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินจากไปหรืออยู่ตรงนี้อย่างทรงพลัง คุณทำได้เสมอ มันจะมีวิธีหนทางที่ยอดเยี่ยมรอคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะอยู่ต่อ คุณจะอยู่ต่อ แต่คุณจะต้องอยู่ต่อแบบฉลาด อยู่ต่อแบบฉลาดทำยังไง ข้อแรกก็คือ คุณจะต้อง ยอมรับความจริงว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว ไม่ว่ามันจะเกิดเพราะเราไม่ดี ไม่ว่าจะเกิดเพราะเขานิสัยไม่ดี ไม่ว่ามันจะ เกิดเพราะสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องยอมรับโอเค มันเกิดขึ้นละ และ คุณจะต้อง ถามตัวเองว่าแล้วฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้น เพราะการที่จะอยู่แบบฉลาดคือการที่เราจะต้องอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วสบายใจ ถูกไหมคะ อยู่แล้วไม่ทรมานตัวเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ เราจะต้องเริ่มต้นใหม่ เราจะต้องนับหนึ่งใหม่นั่นเอง การที่เรานับหนึ่งใหม่ มันทำให้เราเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออก เคลียร์อดีตออก การที่เราเคลียร์อดีตออก มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะเดินต่อไปยังไง เราจะไม่โทษอดีตว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขานิสัยไม่ดีหรือเรานิสัยไม่ดี เราจะตัดทิ้งตรงนั้นไป เริ่มนับหนึ่งใหม่ทำยังไง เรานึกถึงวันแรกที่เราจีบเขา เขาจีบเรา เราก็จะต้องกลายเป็นคนนั้น ถึงแม้ว่าอายุเราจะไม่เหมือนก่อน มันดีอยู่อย่างก็คือเรารู้นิสัยของเขา มากกว่า 60% แล้วว่าเขารักอะไร เขาชอบอะไร ถูกไหมคะ เรารู้จักเขาละ มันเป็นกำไรขั้นหนึ่งละ เราไม่ได้ใช่ว่าจะ เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เราเริ่มจากหนึ่งนะคะ คือเรารู้จักเขาแล้วว่าเขานิสัยยังไง เขาชอบอะไร นะ การแต่งตัวของเรา เขาชอบเราแต่งตัวแบบไหน เขาชอบเราพูดแบบไหน เราจะต้องเริ่มด้วยการเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะ เราจะต้องใช้แรงดึงดูด แทน การทวงสัญญา นี่คือขั้นแรกก้าวแรกที่เราจะต้องรู้ที่เราจะต้องเดินไปค่ะ เราจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยถูกไหม คนที่จีบกันใหม่ๆ เขาจะไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกอึดอัดกดดัน การที่เราจะดึงใจเขามาได้เนี่ย เราก็จะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นสิ่งที่เขาอยากได้ เป็นทองคำ ไม่ใช่เป็นหินกรวดหรือว่าเศษขยะ ถูกไหม การที่เราจะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แทนที่จะเป็นเศษขยะของในใจของเขา เราก็จะต้อง เปลี่ยนบุคลิกภาพของเราใหม่ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่น่าดึงดูด น่าสนใจ เปลี่ยนเสน่ห์ ปลุกเสน่ห์ตัวเองขึ้นมาใหม่นั่นเอง การที่จะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เราจะต้องเป็นคนที่อ่อนโยน และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาค่ะ เพื่อดึงดูดเขาแทนที่จะทวงสัญญาว่าทำไมเธอทำแบบนี้กับฉัน ทำไมเธอทำได้ขนาดนี้ ทำไม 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 นะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำตอบในนั้น เขาจะยิ่งปิดเรา การชื่นชม การชื่นชมเป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องการ การชื่นชมเขาในสิ่งเล็กๆที่เขาทำ มันเป็นการดึงเขาเข้ามาเป็นฝ่ายของเราค่ะ คุณจะต้องดึงใจเขา ดึงความรู้สึกเขาให้มาเป็นฝ่ายคุณให้ได้ มันจะทำให้เขา มันจะทำให้เขาเสพติดคุณอย่างหนักค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดึงเขากลับมา คุณจะต้องใช้แรงดึงดูด ไม่ใช่ใช้วิธีทวงสัญญาให้เขารู้สึกผิด ให้เขายอมจำนนที่จะกลับมา แบบนี้มันจะไม่ยั่งยืนค่ะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้แรงดึงดูด เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจเขากลับมาหาคุณ มันจะยั่งยืนเสมอค่ะ ถ้าคุณสนใจเรียนรู้สร้างเสน่ห์ตนเอง ให้เขากลับมาหลงรักคุณคนเดียวอีกครั้ง โค้ชมีสอนไว้ในเสน่ห์พลังหญิงค่ะ เสน่ห์พลังหญิงนี่นะคะใช้ได้ทั้งของผู้หญิงกับของผู้ชาย โค้ชใช้หลักของจิตวิทยาแห่งความสัมพันธ์มาร่วมในคอร์สนี้ด้วย และใช้ The Feminine Energy มันเป็นมนตรามหาเสน่ห์100 เล่มเกวียนนั่นเองค่ะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ที่จะปลุกพลังมหาเสน่ห์ของคุณออกมาใช้ให้มันเป็นแรงดึงดูดใจเขากลับมาอย่างยั่งยืนค่ะ ถ้าคุณสนใจนะคะคอร์สออนไลน์วันนี้อยู่ที่ 19,000 บาท จากราคาปกตินะคะ39,000 บาทค่ะ และถ้าคุณสนใจเป็น Audio Book Audio Book ตอนนี้อยู่ที่ 3,900 บาท จากราคาเต็มนะคะ 5,900 บาท และถ้าคุณจองคอร์สออนไลน์วันนี้โค้ชให้อีบุ๊กไปฟรีๆค่ะ แต่ถ้าคุณสนใจอีบุ๊กอย่างเดียว วันนี้อีบุ๊กของเราอยู่ที่ 2,900 บาท จากราคาเต็ม 4,900 บาทค่ะ ถ้าคุณสนใจทักแชทไปที่ Line @coachannie ค่ะ โค้ชแอนนี่แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย